เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota vios ครับ บอดี้สวยเดิมบางเลยนะครับ สีเดิมเดิมๆครับ อาจจะมีซีดมีด้านแดดเดียบ้างนะครับ ตัวสีเดิมเลย นะครับ ราคาเพียง 49,900 บาทเท่านั้นเอง สีมีตำหนิบ้างครับตามรูปเลยครับถ้าไม่ซีเรียสก็ขี่ใช้งานคุ้มๆ รถขับดีครับปกติไม่มีปัญหาเกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์หนาว ภาษี 67 เล่มเอกสารชุดโอนครบ เป็นตัว E ครับคันนี้ปี 03 49,900 บาทเท่านั้นนะครับ ราคามอไซค์คุ้มค่าแน่นอนครับ สีนี่บางๆเลยนะครับ บางๆเลย ก็มีด้านแดดเลียตามนี้ครับ ตามอายุการใช้งาน รถสีจากโรงงานอายุ อันนี้ก็เป็นกันทุกคันนะครับ ถ้าไม่ทำสีมาใหม่ครับมีด้านลอกนะครับ เบาะผ้าเดิมครับ ไม่ขาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดมากๆ รถสวยเดิมราคาถูก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางพลีครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ